สาย Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัว เอฟ อี มาให้นะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานได้เป็นสีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะ ภายในเบาะหนังสีเบจนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ไมล์หลักหมื่นออปชั่นจัดเต็มนะคะ น้องป้ายแดงคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่ให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ สีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าน้องป้ายแดงอีกด้วยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ออปชันคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งออปชันเยอะๆนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันนี้โทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ขอรายได้ สองหมื่นห้าพัน คนเดียวจบเลยนะคะ จัดยอดได้เต็มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คันนี้คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ โครงสร้างโครงสั่นของตัวรถของเขานี่คือเดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของยางกันบ้าง คันนี้เขาได้เป็นยางกูดเยียร์มาให้นะคะ ล้อแม็กสวยๆมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้า แม็กตัวนี้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้แม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้กันไปยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมนะคะ ปุ่มระบบกันลื่นนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตัวน็อตตัวนี้ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างคมสันของตัวรถก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า สติกเกอร์มอกสแกนได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ สแกนในส่วนของ คิว อาร์ code ลูกคันนี้ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start กันได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะ ปุ่มด้านข้างเป็นปุ่มเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ จอทัชสกรีนให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับรับสายได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้พร้อม ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ นะคะ ยังไม่พอนะคะ มา มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ มีปุ่ม Eco มาให้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า นะคะ แล้วก็ รีโมทตัวเนี้ย ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้อีกด้วยนะคะ ปุ่มเปิดในส่วนของ ที่สัมภาระแล้วก็สตาร์ทรถ นะคะ เวลาที่ลูกค้าอยู่ข้างนอกอะ่ะแล้วลูกค้าสามารถปลดล็อกตรงนี้ปลดล็อกรถก่อนนะคะลูกค้าแล้วก็กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะคะ ก็สตาร์ทรถแบบอัตโนมัติกันได้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ แล้วก็ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda ตัดด้วยเบาะหนังตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลย นะคะ ภายในคือกว้างขวางนะคะ น่าใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารก่อนนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ พื้นที่คือกว้างขวาง กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ ภายในกว้างขวาง ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สวยหรูดูแพงนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะในตัวของ เอฟ อี นะคะ คุณลูกค้ามีเข้ามา สอง คันเดี๋ยวพิงอัปเดตให้นะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าราคาเท่ากันเลย แตกต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นเอง ตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ โครงสร้างของตัวรถเดิมๆ มีลำโพงด้านข้างนะคะ คุณลูกค้า นี่กระจกปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะ มือจับด้านหลังจะเป็นสีเทานะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อม กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ชุดไฟท้ายจะแตกต่างกับตัว F เอฟ ซี นะคะ จะเหมือนจะไม่เหมือนกันตัว เอฟ อี นะคะ จะเป็นตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวไล่ฝ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะเลย อุปกรณ์ของเขาก็มีครบ ถุงข้อมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะ ครบเครื่องนะคะ ทั้งรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะนี่ซีลก้านมะพร้าวของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตซีลสีเดียวกับตัวรถเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ซีลสีเดียวกับตัวรถ กดมาปุ๊บลูกค้าก็จะเห็นเป็นรอยเล็บของพิงค์นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็ไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียน เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจ เอฟ อี นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปหรือตัวเริ่มต้นนี้เองนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งได้เป็นยางกู๊ดเยียร์แม็กแม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้กระจกทุกไข่ทุกอย่างของเขาแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจ เช็คได้เลยเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเช็คจากศูนย์ Honda ได้ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ภายในคือกว้างขวาง นะคะ คู่มือของเขามีมาให้ครบเลย คู่มือนะคะ คู่มือต่างๆ มีมาให้ครบแน่นอนสำเนาทุกอย่างคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวมาให้อีกด้วยนะคะปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะปิดเปิดแบบออโต้มาให้ ติดฟิล์มรอบคันนะคะกระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาย Honda พิมพ์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ เรามีเข้ามาสองคันนะคะ แต่คันนี้ไมล์น้อยสุดนะคะ พิมพ์มาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ Honda Civic นะคะ เอฟ อี นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรถปีใหม่นะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ประมาณ สี่หมื่นกิโล นะคะ ตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ จัดถูกๆไปเลยนะคะ จัดยอดฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลย คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่จุดแต้มสีต่างๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องพันห้า จุดแต้มสี นะคะ สังเกตเลยภายในห้องเครื่องยังไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย เห็นกันชัดๆทั้งรอยเม็ดอาร์ตหรือตัวรถต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ในส่วนของฝากระโปรงสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก สามสิบ วัน ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆไปใช้งานนะคะ สาย Honda คันนี้คือห้ามพลาดเลยนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Honda Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ สี่หมื่น ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน ป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าแสน ต้นๆนะคะ คันนี้ สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า สามจุดสามเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนธุรกิจส่วนตัวจดทะเบียนการค้าหรือมีสัญสัญญาเช่าต่างๆ สามารถออกได้นะคะ และที่สำคัญดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้เครดิตดีแบบนี้จับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ